นี่ รถแห่ไม่ได้ออกงานนะครับ ก็ ซ่อมรถก็ได้ครับ ซ่อมรถก็ได้ตังค์เหมือนกันนะครับ ซ่อมรถก็ได้ตังค์อยู่ รอพัดลมครับทั้งวันครับ ลมเมื่อวานเวลาไป ออกรถแห่ก็ โทรตามนะครับ แต่วันนี้พออยู่บ้านแม่บ่ายโมงบ่ายสองแล้วก็ยังไม่มา จัด layout ใหม่นะครับจัด layout มา จัด layout ใหม่หน่อย จัดมุมหน่อย ว่างๆระวังรอพัดลมนะครับ บ่ายโมงบ่ายสองแล้วก็เงียบอีก ยางก็ได้ตังค์เหมือนกันครับ ทำเล่นไปครับ ดีกว่าหายใจทิ้งไปวันๆหนึ่ง สักคลิปหนึ่ง ช่วงเที่ยง ครับ ป่ารอครับ รอพัดลม จัดแล้ว power วันนี้ครับ